สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
ไหนใครว่าผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงแมนๆไม่จริงนะครับคำนี้อาจจะใช้ได้กับยุคสมัยก่อนแต่มาถึงปัจจุบันนี้ความคิดของผู้ชายเขาเปลี่ยนไปแล้วนะครับยิ่งแมนกลายเป็นยิ่งมีเสน่ห์นะจะบอกให้แต่ก็ต้องแมนอย่างถูกวิธีด้วยถ้าแมนไปจนเหมือนผู้ชายมากเกินไปมันก็อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับใน Nakashima Mark Channel จึงมีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนกันว่านิสัยแมนของผู้หญิงที่ผู้ชายเขาตกหลุมรักมันเป็นยังไงบ้างลองตามเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับนาย ห้านิสัยแมนๆของผู้หญิงที่ผู้ชายตกหลุมรักนะครับ มาเริ่มกันที่หนึ่งเป็นตัวของตัวเองพูดง่ายๆเลยก็คือไม่แอ๊บนั่นแหละเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นรักในตัวเองทำในสิ่งที่ชื่นชอบอย่างเต็มที่ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนไปเหมือนใครแบบนี้แมนมีเสน่ห์ที่สุดแล้วนะครับ สอง ให้อิสระแฟนไม่ตามติดชีวิตเขามากจนเกินไปให้พื้นที่ส่วนตัวกับแฟนให้เวลาที่เขาจะไปสนใจอย่างอื่นบ้างแล้วก็ไม่งอแงเข้าใจเสมอว่าคนเราบางทีก็ต้องการให้อิสระในชีวิตบ้างแม้กระทั่งตัวเราเองนะครับ สาม มีอะไรชอบพูดแบบตรงๆเสน่ห์ของสาวแมนที่ผู้ชายชอบมากก็คือมีอะไรมักจะพูดกันตรงๆเข้าใจง่ายคุยรู้เรื่องไม่เอาเก็บไปคิดเองเออเองคนเดียวหรือไม่ก็แอบเอาไปโพสต์ลงโซเชียลลับหลังเอาแบบเคลียร์ๆไปเลยนั่นแหละน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่านะครับ สี่ ไม่ขี้หึงแบบไร้เหตุผลมันเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดแบบสุดๆเลยนะครับสำหรับผู้หญิงที่ไม่ขี้หึงเลยเขาจะยิ่งรู้สึกว่าอยากได้ความรักจากคุณมากขึ้นเพราะถ้ายิ่งหึงก็ยิ่งอยากออกนอกลู่นอกทางมากขึ้นเป็นสาว strong no สน no care มีแต่ผู้ชายจะพ่ายแพ้ให้กับคุณโดยไม่ต้องตามหึงให้เสียเวลาเลยนะครับ ห้า ปรับตัวกับความเปลี่ยนแปลงได้จะไม่มีคำว่าเธอเปลี่ยนไปเธอไม่เหมือนเดิมเพราะคุณเข้าใจถึงสัจธรรมในชีวิตทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอและคุณสามารถยอมรับและปรับตัวกับมันได้จะไม่มานั่งหวนคิดถึงอดีตที่แสนหวานดีดนิ้วสักทีนี่คือปัจจุบันแล้วนะครับแบบนี้คือสิ่งที่ผู้ชายเขาถูกใจ แล้วบอกเลยนะครับถ้าห้าคุณสมบัติแมนๆของผู้หญิงเหล่านี้คือตัวคุณก็ขอให้เก็บมันเอาไว้เลยนะครับเพราะมันเป็นอะไรที่ดีต่อคุณผู้ชายมากๆแล้วอย่างไรก็ดีท่านเพื่อนมีนิสัยแมนๆของผู้หญิงเพิ่มเติมอย่างไรหรือมีความคิดเห็นประการใดอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ